สวัสดีค่ะ กั้งนะคะ ช่วงนี้คือหายหน้าหายตาไปนานไปแอบเลี้ยงนกอยู่ นี่นก Forpus น่ารักไหม อันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนกที่บ้านให้ดูกันว่าว่ามีใครอยู่ที่บ้านบ้างนะคะ นี้มัน นกที่บ้านกั้งเนี่ยก็จะเป็นนกแก้วจิ๋วนะคะ ชื่อ Forpus หรือว่าจะเรียกว่า Pacific Parrotlet อ่ะ ตัวเขาจะมีขนาดประมาณ สิบสอง เซนนะคะ หรือว่าประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ตัวเล็กๆ เสียงไม่ดังมาก สามารถ เลี้ยงในหอในอพาร์ตเมนต์ที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ที่เสียงไม่ดังได้ค่ะ นี่เจ้ามาเมะ เป็นพี่ใหญ่สุดของบ้าน โอ้ยอย่าตีกัน อย่าตีกัน เป็นนกอันธพาลนะคะ ตัวนี้กั้งเลี้ยงมาประมาณ ห้า ปีแล้ว แก่ แก่แล้วใช่เปล่า โอ้ยเจ็บ อย่ากัดดิ มาเมะเป็น Forpus สีฟ้านะคะ ตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยเขาจะมี ตรงตาเนี่ยจะมีขนสีฟ้าเข้ม สวยเนาะ แล้วก็ตรง ตรงเนี้ย <laughs> มันไม่ยอมให้ดูอ่อยเคี้ยวเคียด Forpus เนี่ยจะมีอายุได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงดีๆ มาเมะก็จะอยู่กับเราไปอีกนานเลย อย่าตีกันสิ เนี่ยเป็นนก นกดุร้ายห่วงเจ้าของ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เริ่มเลี้ยงตอนที่ไปทำงานต่างจังหวัด แล้วก็อยู่คนเดียว คือเหงามากก็เลยหานกเลี้ยงเป็นเพื่อน ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพแล้ว แล้วก็แบบ มีพื้นที่ตอนที่ไปทำงานต่างจังหวัดคืออยู่ห้องเล็กๆอะค่ะ โอ้ยอย่าตีกันอย่าโอ้ย เฮ้ยอย่าตีกัน ก็เลยหานกเล็กๆเลี้ยง เขาก็เป็นนกที่แบบ เป็นนกที่น่ารักนะคะ ไซส์มินิมินิ ดูจิ ใช้พื้นที่เลี้ยงไม่เยอะ เสียงไม่ดังมาก แต่แต่ไอ้มาเมนี่ก็เสียงดังอยู่นะ เวลามันร้อง ได้ยินไหม นี่เจ้านี่ ชื่อมารุ มารุเป็น Forpus สี dilute turquoise นะคะ ก็จะเป็นแบบเขียวๆจางๆ สีสวยมากหวานมาก น่ารักมากเลย ตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้นะ ชื่ออื่น แต่ว่ามันเป็นตัวที่กินมากแล้วก็อ้วนมาก <laughs> ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นมารุที่แปลว่ากลม คนนี้เป็นสาวน้อย ชื่อยูคิ ยูคิเป็นสี American White นะคะ จะเป็นสีออกฟ้าฟ้าจางๆ เป็นสีขาวอมฟ้าจางๆ ส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งชื่อคิริคุงนะคะ ก็จริงๆมาพร้อมกับ ยูคิแล้วก็มารุ มารุบินไปไหนแล้ว ตอนนี้ป่วยอยู่เป็นหวัด ก็เลยโดนแยกกับเพื่อน เอ้าบิน บินไปไหนอีกแล้ว ตอนนี้นี่เป็นส่วนใหญ่เป็นวัยแบบกำลังบินกำลังสน บินไปบินมา นี่คิริคุงนะคะ เป็น dilute turquoise เหมือนเจ้ามารุ แต่ว่าสีเขาจะออกฟ้ากว่า นี่หัวเขียวๆ โอ้ นี่เห็นไหมมารุมันจะออกเหลืองกว่า จะออกฟ้าฟ้า โอ้ย อย่ากัดมือแม่สิลูก วัยนี้ที่เป็นนกที่มีความวุ่นวายมาก โอ้ย ตอนนี้เป็นน้องเล็กสุดในบ้าน ชื่ออายะนะคะ อายะเป็นสี pied turquoise pied ของนกแก้วเนี่ย ของนก Forpus เนี่ย ก็คือมันจะมีขนลายๆ เป็นแบบคล้ายๆมีความเป็น ด่างๆ ตัวด่างๆ ตัวลายๆนิดนึงนะคะ ก็อายะจังยังเป็นนกเด็กเป็นลูกป้อนอยู่ เดี๋ยวจะต้องป้อนข้าว ตอนนี้อันนี้คือหิวละ ร้อง นี่มามุ โอ้ย เดี๋ยวจะลองฝึกเรียกดูนะคะ คือถ้าเกิดว่ายังเป็นนกเด็กนกลูกป้อนเนี่ย อ้าวมานี่ แล้วจิกกัน โอ้ยมานี่ ตอนนี้คือเขากำลังหิวเนาะ เดี๋ยวเราลองฝึกเรียกกันดูนะคะ ฝึกเรียกก็คือให้น้องเขาเดินมาขึ้นมือเรานะ แล้วก็ให้อาหาร อายะมานี่ มานี่ นี่ก็สำเร็จแล้ว กินได้ เก่งมาก อายะมานี่ อายะมานี่ มานี่ เอ๊ะ เบี้ยว อายะมานี่ อายะมานี่ มานี่ อายะมานี่ อายะมานี่ มานี่ เก่งมาก เอาไปไหนอะ มานี่ มานี่ ไม่มาหาแล้วอะ มานี่ อ๋อ อิ่มแล้วแน่เลย ส่วนนี้คือเจ้าอ้วน อ้วนยังกินอีกเปล่า กินเปล่า อ้วนมานี่ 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 มานี่ มานี่ โอ้ไม่ได้ให้มาเกาะหัว มานี่ มานี่ สามตัวนี้นี่ก็คือ ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นนกเด็ก ยังเป็นลูกป้อนเหมือนอายะนะคะ แต่ว่าตอนนี้โตแล้ว เริ่มกินเองแล้ว แล้วก็ เริ่มมีความวุ่นวาย <laughs> กินไปบินไป ชอบแทะ โอ้ยอย่าแทะ เจ็บ เกาะจมูก ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยอยากรู้เกี่ยวกับ นกแก้วนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า ไม่รู้จะเป็นนกหรือว่าจะเป็นพากิน ไปละ บ๊ายบาย ทำไมมาแอบอยู่ตรงนี้